ประเทศเดียวในโลกไม่มีสัญญาณไฟจราจร การจราจรบนท้องถนนมีอันตรายเกิดขึ้นได้มากมาย ยิ่งถ้าหากไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีด้วยแล้ว โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็จะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ โดยหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้เป็นปกติ เวลาอยู่บนท้องถนนก็คือ สัญญาณไฟจราจรที่มีไว้เพื่อให้สัญญาณแก่คนที่เดินทางและใช้รถใช้ถนน แต่เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งของพื้นฐานนี้ไม่ได้ถูกใช้ในประเทศหนึ่ง ซึ่งถือเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่ได้ใช้สัญญาณไฟจราจรครับ สัญญาณไฟจราจรเป็นอุปกรณ์สัญญาณไฟที่ปรากฏตามแยกถนนต่างๆ ทางเดินเท้าและสถานที่อื่นๆ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนน โดยการแสดงสัญญาณให้กับคนขับรถและคนเดินเท้าทำตามสัญญาณไฟ สัญญาณไฟจราจรแห่งแรกของโลก ติดตั้งเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ที่กรุงลอนดอน และถูกติดตั้งในสหรัฐอเมริกาในปลายปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบในปัจจุบันมีการใช้สัญญาณไฟจราจรกันทั่วโลก ยกเว้นเพียงประเทศเดียวที่ไม่มีการใช้ก็คือประเทศภูฏานครับ ประเทศภูฏานหรือราชอาณาจักรภูฏาน เป็นประเทศขนาดเล็กประเทศหนึ่งในภูมิภาคเอเชียใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศอยู่บนพื้นที่สูง มีเมืองหลวงชื่อว่าทิมพู ประเทศภูฏานถือเป็นประเทศเดียวในโลกที่ไม่มีการใช้สัญญาณไฟจราจรครับรวมถึงกรุงทิมพูก็เป็นเมืองหลวงเพียงแห่งเดียวด้วยเช่นกัน ที่ไม่ใช้ไฟจราจร แต่จะใช้เจ้าหน้าที่ประจำในป้อม หรือจุดต่างๆ หรือตามแยกสำคัญสำคัญ และคอยให้สัญญาณแทนครับ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากโพสจัง ดอทคอม ครับ